เรามาอยู่กันที่เรื่องสมการนะครับ เขาบอกว่าจำนวนสองจำนวนนะครับ จำนวนมากมากกว่าจำนวนน้อยอยู่สามสิบสอง อ่ะสมมุติว่า จำนวนน้อยคือ A จำนวนมากคืออะไรครับ A บวกสามสิบสองนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าและสามเท่าของผลบวกอ่ะสามเท่าของผลบวก สามเท่าของเห็นไหมครับของผลบวกเห็นไหมครับผลบวกนะครับ สามเท่าของผลบวก ของจำนวนทั้งสองนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบหก อันนี้ผมจะมองเป็นผลนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ผมจะมองเป็นผลนี่ผล อ่ะเราก็รวมรวมกันครับ สามเนี่ยผมมองแล้วว่ามันสามารถหารตรงนี้ลงตัวนะครับอ่ะผมเขียนใหม่เป็นสามวงเล็บ A กับ A บวกกันได้ สอง เอ บวก สามสิบสอง เท่ากับหนึ่งแปดหก นะครับ สามเนี่ยโยนคูณอยู่นะครับ กับวงเล็บก็โยนไปหารครับสามหารเลยนะครับ สาม หก สิบแปด สาม สอง หกก็เป็นอะไรครับ ก็เป็น สอง เอ บวก สามสิบสอง นะครับเท่ากับหกสิบสอง สามสิบสองบวกอยู่โยนไปลบออกเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ สามสิบ เท่ากับ สอง เอ สอง คูณอยู่กับ A เอาสองไปหารครับเหลือสิบห้า แสดงว่า A คือสิบห้านะครับ A คือสิบห้าย้อนกลับมานะครับ A ตรงนี้คือสิบห้า แสดงว่าตัวมากก็เอาสามสิบสองมาบวกนะครับสามสิบสองบวกก็เป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบเจ็ด คำตอบคือช้อย สามนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่ข้อสองนะครับเขาบอกว่าสามคนพี่น้องแสดงว่ามีทั้งหมดกี่คนครับสามคนอายุรวมกันได้ห้าสิบเจ็ดปี นะครับคำว่ารวมก็คือบวก แล้วโจทย์ก็บอกต่อนะครับบอกว่าคนเล็กมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของคนโตอ่ะ คนเล็กผมกำหนดคนเล็กก่อนแล้วกันอ่ะคนเล็กเป็น A นะครับบางคนอาจจะกำหนดเป็น X เป็น Y เป็น Z แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะพยายามหลีกเลี่ยง X เพราะว่า X กับเครื่องหมายคูณมันจะหน้าตาใกล้ๆกันนะครับผมก็เลยเปลี่ยนอันนี้คนเล็กเป็น A นะครับ คนเล็กนี่มีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของคนโตแสดงว่าคนโตเท่าไหร่ครับคนโตก็ต้องเป็น สอง เอ ครับ เพราะว่าถ้าหารสองปุ๊บมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของคนเล็กนะครับส่วนคนกลางนะครับเห็นไหมครับคนกลางมีอายุน้อยกว่าคนโตอยู่สามปีคนกลางก็จะอายุเท่าไหร่ครับน้อยกว่าสามปีก็จับมาลบออกเห็นไหมครับ อ่ะทวนนะครับพี่น้องสามคนอายุรวมกันได้ห้าสิบเจ็ดคนเล็กมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งผมกำหนดคนเล็กเป็น A แสดงว่าคนโตก็ต้องเป็น สอง เอ นะครับคนโตก็เป็น สอง เอ นั่นเอง แล้วทีนี้คนกลางมีอายุน้อยกว่าเห็นไหมครับน้อยกว่าคนโตอยู่สามปีผมก็ลบออก ทีนี้เราก็ทั้งหมดมาบวกกันครับอันนี้บวกกันบวกกันนะครับได้เท่าไหร่ครับ ห้า เอ ลบสามเท่ากับห้าสิบเจ็ด สามลบอยู่โยนไปก็เป็นบวกสามนะครับห้าสิบเจ็ดบวกสามเป็นหกสิบเท่ากับ ห้า เอ ห้าทำอะไรอยู่ห้าคูณกับ a โยนไปหาร a เท่ากับสิบสองครับ a เท่ากับสิบสองนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าอยากทราบว่าคนกลางเห็นไหมครับตรงนี้คนกลางอายุกี่ปีคนกลางคนกลางอยู่ตรงนี้นะครับคนกลางคือตรงนี้ ก็เป็นอะไรครับ สอง มาคูณกับ a นะครับแล้วก็ลบสามออก อันนี้คูณกันได้เท่าไหร่ครับนี่ ยี่สิบสี่เนาะลบสามเหลือยี่สิบเอ็ด ช้อยไหนครับช้อยสามนะครับตอบช้อยสาม ยี่สิบเอ็ดปี